สบายดี สวัสดีครับ ทักทายพี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็น วันศุกร์ครับพี่น้องทางเมืองไทยเมืองลาวก็น่าสิจะประมาณ หกโมงเช้าเนาะพี่น้องครับ เวลามันต่างกันนะครับ ทักทายพี่น้องยามเช้านำเด้อพี่ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามานำนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสิเว้าถึงนะครับเรื่องประวัติศาสตร์นะครับเว้าเรื่องแผนที่ ของแต่ละประเทศนะครับ วัง อ่าสองมือที่ผ่านมาเนาะพี่น้องครับผมไปเบิ่งในเพจเขมรนะครับเพจประวัติศาสตร์เขมร แล้วก็ในประวัติศาสตร์ลาวนะครับที่ว่าเขามีการโพสต์ลงเนาะ นะครับในประเทศเขานั่นแหละครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากเอายิบยกขึ้นมาเว้าเบิ่งนะครับว่ามา compare หรือว่ามาเปรียบเทียบเบิ่งนะครับอ่าว่ามันเป็นแบบใดอันใดของแท้อันใดของจริงหรือประวัติศาสตร์เนี่ยเขียนขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือจังใดนะครับพี่น้องผมก็อยากรู้ความเป็นจริงนะครับว่าให้ เอฟ ซี พี่น้องเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อ่ะยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผนที่เขมรนะครับเป็นแผนที่เขมร อ่าที่เขา อ่าไปโพสต์ลงในเพจเขาเนาะนะครับผมก็ไปดูนะผมก็เป็นคนติดตามเนาะเรื่องแบบเนี้ย นะครับ ติดตามนะครับในประวัติศาสตร์เขมรนะครับอันนี้คือแผนที่เขาพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อนะครับ ผมก็มองหาว่าจุดไหนนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับแผนที่ใหญ่ๆเนี่ยแผ่นดินใหญ่ๆเนี่ยเป็นของเขมรนะครับ เป็นของเขมร อ่าลาวก็จะเดี๋ยวก่อนนะเออผมมองหาลาวแทบจะไม่เห็นเลยนะในแผนที่เขมรในในในอดีตนะครับ ไทยนี่ก็พอจะมี อ่าไทยก็มองไม่เห็นนะครับนะครับที่เห็นนครพนมเนี่ยคือเป็นละโวนะครับเป็นละโว ยัง ทุกวันนี้เรียกนครพนมเนาะนะครับนี่มองไม่เห็นลาวเลยนะครับ ไทยก็น่าจะเห็นเป็นบางส่วนนะครับ มีแต่เขมรแดงไปหมดทั้งแผนที่นะครับ ไม่รู้ว่าอ้างอิงจากส่วนไหนนะครับ ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านนี่ หายไปเลยนะครับไม่มีในแผนที่เลยนะฮะ ทีนี้มาดูในแผนที่ลาวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมาแผนแผนที่ลาวเนาะ แผนที่ลาวนี่ก็จะโอเคนะครับแผนที่ลาวนี่ก็จะมีไทยนะครับก็คือมีมีอยุธยาหรือว่าสุโขทัย นะครับมีสองแผนที่แต่ว่าผมหยิบยกขึ้นมาเป็นอยุธยาเนาะ นะครับก็จะมีแค่อยุธยานะครับในส่วนของนะครับภาคภาคอีสานทั้งหมดเนี่ย ก็คือ นะครับ ไม่ได้ขึ้นกับประเทศไทยหรือว่าไม่ได้ขึ้นกับสยามมาก่อนเนาะนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าอ้างอิงจากส่วนไหนนะครับเพราะว่าเรา อ่าเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ อ่าทีนี้คืออ่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะอยากจะบอกว่า เขมรเนี่ยคือเขายึดติดจากน่าจะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะครับเรื่องปราสาทหินอะไรประมาณนี้นะครับวัฒนธรรมขอมในอดีต อ่าที่เคยรุ่งเรืองในอดีตนะครับแล้วก็ไปสร้างไว้ตรงนู้นตรงนี้นะครับอ่าตกมา รุ่นลูกรุ่นหลานของเขาเขาก็พยายามที่จะอ้างอิงในเรื่องประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าเรารวบรัดตัดตอนเนาะในช่วงที่ฝรั่งเศสเนี่ยมาตัดแผ่นดินไปนะนะครับเอาผมจะขึ้นแผนที่ไทยให้ดูนะครับ แผนที่ไทยในอดีตเป็นแบบไหนอ่ะมาดูกันต่อ นี่ครับ นี่คือแผนที่ไทยในอดีต นะครับเห็นไหมครับว่าแผ่นดินของสยามนะครับในสมัยก่อนนะครับยิ่งความเอาเกือบเอาง่ายครึ่งหนึ่งของประเทศลาวณปัจจุบันนี้นะครับแล้วมันก็จะมีธงฝรั่งเศสเข้ามาทำให้แผ่นดินอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับไปขึ้นกับสปปลาวและอีกแผ่นดินส่วนหนึ่งเนี่ยไปขึ้นกับเขมรนะครับเสียให้เขมรเสียให้ลาว นะครับเสียให้อังกฤษนะครับที่อะไรนะทางภาคใต้ทางมาเลเซียนะครับก็คือไทยนี่ก็เสียดินแดนเยอะนะครับ ถ้าจะเราจะอ้างอิงประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับเหมือนเขมรเหมือนพวกลาวแดงนะครับที่ทุกวันนี้ก็คือพยายามปลุกกระแสความเป็นชาตินิยมตลอดนะครับสอนรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับในตำราเรียนเนี่ยคือในเขมรก็ใช่ย่อยเนาะนะครับในสปปลาวก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ เพราะเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งเรามาศึกษานะครับเรายิ่งมาอ่านดูประวัติศาสตร์นะครับ ในแผนที่เราก็จะซูมดูเนาะ ซูมดู อืมนะครับลาวก็อ้อไทยก็มีแต่สุโขทัย แล้วก็ อยุธยา อ่านะครับทางภาคใต้ก็ อ่าเป็นของอะไรนะมาเลเซียนะครับอ่าไม่ใช่ของไทยนะครับตัวนี้เป็นแผนที่เขมรนะฮะ ที่เขาทำไว้นะครับ การเขียนประวัติศาสตร์เนี่ยมันมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมมองนะครับมันเป็นการปลุกกระแสมากกว่านะครับ อ่าทำให้อ่าคนรุ่นใหม่มีความรักชาติมากขึ้นถ้ามองย้อนกลับขึ้นไปถ้าเรียนประวัติศาสตร์ในประเทศตัวเองก็จะบอกว่าโอ้ตัวเองเสียดินแดนให้ประเทศนั้นเสียดินแดนให้ประเทศนี้นะครับทีนี้ก็ปลุกกระแสความรักชาติว่าเราจะไม่เสียดินแดนอีกนะครับลูกหลานที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นขึ้นมาเนี่ยก็เริ่ม นะครับเริ่มคิด เริ่มตื่นตัวมากขึ้นในนี่ก็คือเป็นวิธีหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าถ้าเขมรยิ่งใหญ่จริงๆนะครับในในอดีตอย่างที่เขมรเขาพูดนะ อย่างที่เขาอ้างอิงมาเอาตำราเอาประวัติศาสตร์เอานั่นเอานี่มากางโชว์นะ ทำไมประเทศเขมรดูน่าสงสารจังเลยทุกวันนี้ทำไมมันเหลือน้อยน้อยนะครับ ถ้าเราพูดความเป็นจริงเนาะทุกวันนี้เขมรมีแผ่นดินน้อยกว่าลาวอีกนะครับ เขมรมีเท่าไหร่ครับประมาณแสนกว่ามั้งนะครับลาวมี สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ก็คือลาว สองแสนกว่าเนาะ ประเทศไทยมี ห้าแสนกว่านะครับถือว่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของประเทศลาวณตอนนี้ ถ้าเทียบใส่กับแบบว่า ประชากรเนี่ย นะครับไทยก็ถือว่าหนาแน่นมากๆนะครับมีตั้ง หกเจ็ดสิบ ล้านคนนะครับเขมรก็ สิบหก สิบเจ็ด ล้านถือว่าแออัดนะครับ ในเขมร พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมร่วมกันเนาะ ในเขตนี้เมื่อก่อนมันก็ไม่มีประเทศอยู่แล้วเนาะ เราจะเอาเอาส่วนไหนนะครับเมื่อก่อนมันไม่มีประเทศจริงๆนะมันเป็นเรียก อาอาณาจักรไอ้ที่แบบว่า พระมหากษัตริย์เจ้านั้นเจ้านี้ล้านนาล้านช้างสุโขทัยอยุธยานะครับ อ่าขอมนะครับ คือเขาก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาเนาะ สมัยก่อนเนี่ยมันจะเอาผิดเอากฎหมายอะไรไปบังคับกันก็ไม่ได้เมื่อก่อนมันไม่มีกฎหมายแบบสากลเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนาะสมัยหลายร้อยปีก่อน มันก็ไม่มีกฎหมายว่าเออทุกวันนี้เห็นเห็นไหมถ้าเขมรอ้างอิงนะครับว่าดูในแผนที่เขมรนะครับเขมรนี่กลืนลาวไปครึ่งประเทศเลยนะ ไล่มาตั้งแต่คำม่วนนะครับจำปาสักที่ติดกับอุบลเนี่ยภาคใต้ของลาวทั้งหมดเนี่ยเป็นของเขมรหมดนะครับในแผ่นดินเขมรนะ ทุกวันนี้คือหลังจากที่เขาล่าอาณานิคมกันเสร็จเนาะ มันมันก็ไม่เห็นมีกฎหมายไหนที่จะมามาแบบว่าเช็คบินย้อนหลังนะครับ มาทวงคืนไปฟ้องศาลโลกจะเอาลาวขึ้นกับเขมรจะเอาคำม่วนจะเอาจำปาสักนะครับถ้ามันทำได้นะครับผมว่าประเทศไทยก็ก็คงทำได้สิ ประเทศไทยก็ยิ่งจะฟ้องร้องกันใหญ่เลยครับเสียดินแดนให้ไทยนี่ในประวัติศาสตร์ไทยนะ ถ้าฟ้องร้องกันได้นะในอดีต ไทยเสียดินแดนไปสิบสี่ครั้ง นะครับตามที่ผมเคยเรียนที่ประเทศไทยนะสมัยผมเรียนรามรามรามคำแหง นะครับผมก็ได้ผมผมก็เคยอ่านดูนะครับ ผมก็เห็นนะครับว่าประเทศไทยเสียดินแดนไปทางภาคใต้ก็เยอะทางเขมรทางลาวอันนี้คือประวัติศาสตร์ไทยที่อ้างอิงเนาะนะครับถ้ามันฟ้องร้องกันได้นะ ทุกวันนี้คือมันทำไม่ได้แบบนั้นนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมีกฎหมายสากลห้ามลุกล้ำอธิปไตยประเทศกันและกันทุกประเทศก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศสถาปนาเป็นประเทศกันหมดแล้ว นะครับจะพยายามปลุกกระแสความเป็นชาตินิยมนั่นนี่มันก็เอาคืนมาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเขมรไม่ไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยมันก็ไม่ได้ เรามาอยู่กับปัจจุบันนี่ว่าเศรษฐกิจในประเทศคุณเนี่ยชีวิตการเป็นอยู่คุณภาพรายได้ของประชากรคุณในประเทศคุณเนี่ยคือมันล้าหลังมันตามตามหลังประเทศไทยอีกเยอะ นะครับในสปปลาวก็เหมือนกันนะครับปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยคืออ่า ลาวเนี่ยเปรียบเทียบใส่ไทยนะครับคือยังตามหลังไทยอยู่สักประมาณห้าสิบปี ห้าหกสิบปีนะครับ เขมรนี่ก็ยังต่ำก็สามสิบปีนะครับคิดว่าจะตามไทยไทยทันมันก็ไม่ทันเพราะไทยเขาก็มีการพัฒนาอยู่อยู่อยู่ตลอดนะครับทุกๆครั้งเขามีการพัฒนานั่นนี่ตลอด นะครับไม่มีทาง ยิ่งคน เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบการศึกษานะครับเด็กไทย คนไทยนะครับเข้าถึงการศึกษามากกว่าคนเขมรคนลาว นะครับเทียบเทียบใส่มหาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับในประเทศไทยก็ติดอันดับเอเชียเยอะแยะมากมายนะครับมหาลัยพนมเปญ ดงโด่งแห่งชาติลาวนะครับแทบจะไม่มีชื่อในอาเซียนเลยนะครับอย่าไปเปรียบเปรียบเทียบใส่อาใส่เอเชียเลยยังไม่มีนะครับ แล้วที่สำคัญนะ นะครับข่าวล่าสุดเนี่ย พาสปอร์ตประเทศไทยเนี่ย ทรงอิทธิพลช่วงนี้ พาสปอร์ตไทยทรงทรงอิทธิพลได้ช่วงนี้ ไปได้สถิติเพิ่มขึ้นนะครับไปได้หลายประเทศมาก คิดอยู่ครับไปแถวนะครับมีผมอ่านผมอ่านเจอนะครับตอนนี้ไทยอะไรนะติดอันดับที่หกสิบเจ็ดของโลก นะครับอ๋อไม่ไม่ใช่นะ นะครับไทยติดติดอันดับที่เจ็ดสิบกว่า นั่นนะครับมันแบบขึ้นมาอีกนะครับทำให้คนไทยนี่นะครับดูมีค่า นะครับสกุลเงินไทยพาสปอร์ตไทยดูมีค่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คดูให้แป๊บแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่านข่าวอยู่เมื่อเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ผมอ่านข่าวผมก็ยังตกใจเลยว่าโอ้โหนะครับผมยินดีกับคนไทยมากเลยนะนะครับ ผมก็ไป search หาอยู่ในภาษาอังกฤษนะครับไทยพาสปอร์ตนี่นะครับ นี่ครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ นะครับไทยติดอันดับที่หกสิบสามของโลกพาสปอร์ตที่ทรงอิทธิพลในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไทยไปได้หลายประเทศมากๆนะครับ ที่ออกออกหนังสือให้นะครับออกออกหนังสือให้ไทยเยอะมากเลย นะครับแถวยุโรปก็มีหลายประเทศนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับถ้าเปรียบเทียบว่าการไปประเทศนั้นประเทศนี้ ของประชากรเนี่ยเขาได้รับการยอมรับจากสากลมากน้อยแค่ไหนก็คิดดูเอานะครับลาว นะครับผมจำได้เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเนาะลาวไปได้ยี่สิบสองประเทศ นะครับที่ไม่ต้องขอวีซ่า นะครับไทยไปได้หลายสิบประเทศมากกว่าลาว สองสาม เท่า นะครับ ลาวไปได้ยี่สิบสองประเทศไปในอาเซียนนี่ก็เท่าไหร่สิบประเทศ สิบประเทศคือมันเป็นกลุ่ม A เอ อี ซี อยู่แล้วมันไม่ต้องขอวีซ่านะครับกฎอาเซียนมันก็ไปได้หมดอยู่แล้วคือประเทศอื่นที่ลาวไปได้นอกจากในอาเซียนนี่ครับมีแค่สิบสองประเทศ ที่เหลือคือขอเพราะยื่นวีซ่าแทบตายบางคนก็ไม่ผ่านบางคนขอเป็นปีบางคนขอหกเดือนก็ไม่ผ่านนะครับ ส่วนเขมรนี่ก็ ไปได้ยี่สิบกว่าประเทศเองนะครับคือรวมแล้วกับ รวมแล้วกับในอาเซียนนะ นะครับ อันนี้คือที่ที่มาที่ไปว่า คือประเทศไทยเนี่ยพาสปอร์ตทำไมถึงทรงอิทธิพลนะครับพี่น้องมันขึ้นอยู่กับผู้นำประเทศจริงๆนะครับคุณรู้ไหมว่าทำไมประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับมันเป็นไอเดียของผู้นำ ในประเทศไทยไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนเราไปค้นหานะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไอ้ก่อนที่จะมี คุณเชษฐาด้วยซ้ำนะครับเกือบทุกรัฐบาลในประเทศไทย เรื่อง ฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวแถวยุโรปอเมริกาคิดดูว่าแคนาดาเนี่ย แคนาดานะครับไปอเมริกาไปไปไทยนะครับไม่ต้องขอวีซ่านะครับฟรีวีซ่านะครับ นะครับอังกฤษไปไทยไม่ต้องขอวีซ่าฟรีประเทศแถวยุโรปเยอะแยะมากมายนะครับไปไทยไม่ไม่ต้องขอวีซ่าเอานะครับเอาลองให้ประเทศกลุ่มเหล่านี้ไปเหยียบลาวสิ คนละ สามสี่สิบ ดอล ต่อคนไปเขมรสิครับโดนนะครับ คือนโยบายมันต่างกัน ทำไมประประเทศไทยนี่คือเขามีวิธี ต่อให้เขาไม่เก็บเงินค่าวีซ่าฟรีเพื่ออะไรครับ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่เม็ดเงินที่นักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วเขาสบายใจเนี่ยเขาจะใช้เงินในประเทศไทยอีกมหาศาล นะครับนั่นคือเป็นการ เขาเขาเรียกว่าเป็นการวางแผนที่ดี มันไม่ใช่ว่าต่างชาติจะมาเที่ยวแบบออกกฎหมายโอ้โห คนอังกฤษมาเหยียบลาวนะครับ สามสี่สิบ ดอลนะครับอ่าคนอเมริกามาเหยียบคนแคนาดามามาเหยียบนะครับเสียนั่นนี่นั่นคือพวกเขมรพวกลาวคือนโยบายมันไม่เหมือนกัน แล้วทำไมกลุ่มคนเหล่านี้นะครับหมายถึงลาวเขมรเนี่ยไปไม่ได้หลายประเทศเหมือนไทย คุณอยู่ในกลุ่มพวกโซนคอมมิวนิสต์ นะครับประเทศที่ลาวไปได้มีประเทศไหนบ้างนะครับผมยกตัวอย่างแค่ สองสาม ประเทศนะครับไม่ไม่ต้องขอวีซ่านะครับมีคิวบา มีรัสเซียมีสโลวาเกียมีแต่ชื่อประเทศที่อยู่ใน ที่ไม่ไม่ที่ไม่ได้อยู่ในสารระระบบของประเทศเสรีเป็นประเทศที่ว่าไม่ได้เจริญไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนะครับที่ลาวไปหาคบหาสมาคมกับเขาได้ นะครับแต่ไทยเนี่ยคือเขาอินเตอร์ไปหลายประเทศแล้วนะครับสเปนฝรั่งเศส นะครับฝรั่งเศสเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็อิตาลีนะครับไปไทยอะไรพวกนี้ ไม่เสียวีซ่าเลยไม่เสียค่าวีซ่าเลยเดินทางเลย นะครับสบายใจ นะฮะ ประเทศที่ทรงอิทธิพลนะครับพาสปอร์ตมีอยู่หกประเทศนะครับฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นสิงคโปร์สเปนอ่านะครับ ประประเทศไทยติดอันดับที่เท่าไหร่นะครับหกสิบสามของโลก พาสปอร์ตแคนาดาติดอันดับที่สามสิบแปดของโลกนะครับอันนี้ขนาดนะครับว่า ประเทศในเอเชียมีประเทศที่ติดเยอะแยะนะครับ สิงคโปร์ก็ติดญี่ปุ่นก็ก็ก็ติดนะครับ เขมรกับลาวเนี่ยยังโหนะครับจำกัดอยู่เขายังจำกัด เพราะว่าประเทศที่อยู่อยู่ในระบอบคอมมิวนิสต์ประเภทที่ไม่มีพันธมิตรเป็นฝ่ายเสรีไง นะครับเราก็ต้องยอมรับคือคนลาวคนลาวเฮาเนี่ยครับพี่น้องบ่ต้องจ่มนะว่าทำไมคนลาวไปประเทศนู้นประประเทศนี้มันยากไม่ต้องไปอิจฉาคนไทยนะไทยเขาไป แบบนี้ตั้งนานแล้ว นะครับคนลาวเฮานี่สิไปต่างประเทศนะครับอย่าสิว่าแต่สันนะครับพี่น้องแค่จะไปเกาหลีนี่ยังแทบตายแล้ว นะครับไปเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเนี่ยยื่นเรื่องแทบตายก็มีเยอะแยะ นะครับประเทศไทยนะครับเกาหลีใต้ฟรี นะครับ อันนี้คือสำหรับไทย นะครับ มันต่างกันพี่น้องครับ การที่จะตามหลังไทย เอาการที่จะจะแบบว่าพยายามที่จะ เปรียบเทียบใส่ไทย พยายามที่จะเดินตามคิดว่าจะแซงไทยนั่นนี่นะครับ มันคิดเป็นไปไม่ได้นะครับ ไทยยังไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครเลย เข้าใจไหมครับ เขมรเป็นเมืองขึ้นใครบ้างนะครับ ก็รู้นะครับเยอะแยะมากมายหลายสิบปีเป็นเมืองขึ้นของไทยด้วยสยามนะครับ ลาวก็เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือจะมาแอบอ้างว่าวัฒนธรรมนั้นยิ่งใหญ่กว่าสยามยิ่งใหญ่กว่าไทยนะครับ อันนั้นคือเป็นประวัติศาสตร์ที่เขียนขึ้นมาเองกันทั้งนั้น นะครับ เขียนขึ้นมาเอง มันไม่มีกฎหมายรองรับสมัยก่อน เอาตอนนี้กฎหมายรองรับว่าประเทศคุณนี่เหลือแผ่นดินแค่นี้ นะครับเขมรนี่แสนแสนแสนกว่า ไทยมีห้าแสนกว่าลาวมีสองแสนกว่าจำแค่นี้กฎหมายเขารองรับณปัจจุบันเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปปลูกฝังคนรุ่นใหม่รุ่นไหนให้เขามีความคิดอยากได้นั่นนี่คืน แล้วก็ดราม่ากันเถียงกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามครับพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ครับนำครับพี่น้องครับ ตอนเสาร์เนาะพี่น้องฝากกดแชร์นำสวัสดีครับ